ที่ชื่อว่าจุดๆๆซึ่งผมคิดว่าจะเป็นเซิร์ฟต่างชาติแน่นอนนะครับ ซึ่ง skin ผมก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากไม่เปลี่ยนนะ พูดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเราเห็น ไปนะหนึ่งเก้าสองสอง S G แปดหนึ่ง สมจุดไปนะ B S G N E T ตั้งชื่อได้นะตั้งชื่อว่า P I O T ไม่มีอะไรความหมายไม่มีความหมายจบ โอ้โหคนเข้าเซิร์ฟ เยอะเกินไป คือ คนเยอะไปมาก สามารถบินได้มั้ยเนี่ยมันพุ่งนะ เคยนี่นะ ก็เป็นเซิร์ฟจริงนะต้องสมัครก่อน เนี่ย มันจะไม่ขึ้นนะเราต้องสมัครก่อน เฮ้ย ของก็ไม่มีอะไร ก็เป็นเหมือน ไม่มีอะไรไม่มี มีประตูวางนะเป็น เหมือนมินิเกมอะเข้ามานะ ซึ่งของเราก็มีเล่นกันบ้างนะครับ โย่ ยังบอกให้ล็อกอิน เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้วิธีนั่นนี่ ก็ยังลองนะคือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เออ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเก้า วันนี้ไม่ได้นะ คือผมยังไม่รู้ช่างมันนะ มันเป็นแบบ ภาพอะไรสักอย่าง ไม่ตายหรอ เออไม่ตาย เกลียนเกินไปแล้ว เอาจะลงบ่อลาวา เฮ้ย โอ้ my god ออกก่อน อีกทีอีกที โอ้ย คืออันนี้เราก็ทำสมัครเลยนะ ไม่มีอะไรมาก นี่ ดูนะ เฮ้ย แล้วอ่ะ สามารถปีนเล่นได้นะคน คนเข้า คนเข้าเกมเยอะมากบอก อันนี้เหมือนประตูอะไรเนี่ย มันเป็นประตูอะไรสักอย่างนะครับหัวยังไม่รู้ นี่ก็เป็นน้ำตกนะ นี่ก็จะเป็นแบบ ฝึกหัด นะ ลองลองกัน แค่ขั้นแรกผมยังทำไม่ได้เลย ผมอ่อนมากนะ เพราะว่าเล่นในนี้ยากมาก เออ เออ เย่ เย่ เยอะเอ้ย เอออืม อืม ลอยน้ำแข็ง ตายแน่ผม เอ้ย เอ้ยไอ้ อี กดผิดนะอีดีดีนะ อืมอืม อืม เป็นอะไรจะมา เป็นนะบ้า เออ ซึ่งเซิร์ฟนี้ดังมาก ซึ่ง น่าเบื่อ ไม่น่าเบื่อ อัน อันนี้อะไร เอ้ยอ๋ออันนี้ผมยังไม่ได้เข้าก็คือพาชมก่อนนะ นี่ สถานที่นะครับ เอ๊ะ อ่าก็ขอเพียงจบไปแค่นี้นะครับ คือถ่ายไม่ครบคือ แบตมันจะหมดแล้วเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะสวัสดีครับ และอย่าลืม ติดตามไลค์คอมเมนต์ ได้ที่ จุดๆๆไปบอกนะสวัสดีครับ